ฮัลโหล โดน โดน นี่ไงโดน มา โอ้นายเล็งปืนมาฉัน ว้ายนายเล็งปืนมาฉัน อ๋อไม่ใช่ โอ้กลัว ไม่ใช่นายกลัวฉันกลัว เม็ด เพื่อนนายอย่ารีบเรา นายเดินมาดิ จะไฟติด เอ๊ะมีอีกลูกมีอีกลูก ขอลูกนี้แล้วกันนะครับ โอ้ย คนไทย58มาเด้งเหรอ เป็นไปได้ไง ไม่ทันไม่ทันครับ มาต่อ เดี๋ยวมันมีคันเดียวเนี่ย ไปไหมไปไหม ไปดีกว่าไปดีกว่า หนึ่งคันสอง ขอหนึ่งศพหนึ่งศพหนึ่งศพ ยังยาก โอเคขอบคุณครับเพื่อน มาถึงนี้แล้ว จะจ่อแล้ว เพื่อช่วยรับลูกปืนแทนด้วย แบ่งกัน แชร์ลูกปืน เดี๋ยวเราไปกินบุฟเฟ่กันข้างหน้า ไหนขอดูหน่อยสิโอ้โหบุฟเฟ่ลูกปืนครับ ปั๊มยังไม่มาใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับ โดนอีก ตาย
อะไรโดนอีกครับ
โอ้โหดูรี อัดรีเพย์อยู่ครับ
อ๋อ ผมก็ว่าอะไรมันไม่เพื่อนผมไม่เห็นมีคนออนสักคนทำไมนึกว่าแต่พี่เอกเล่นเกมอยู่
นี่ มัน โอ้โหปั๊มมาภาคไม่ออกเลย โดนไปอีกเม็ดหนึ่ง นี่แมตช์นี้ไปกัน3คนกับเคิร์ดกับแคท นี่
อืม
โคตรมันอ่ะแมตช์นี้
<laughs>
นี่ปั๊มมาก็ดีจะได้ไม่เหงา ปั๊มมานานยังเนี่ย
พี่เอกต้องพี่ ผมเปิดมาได้สักพักแล้วครับแต่มัวแต่นั่งประกอบโทรศัพท์เมื่อกี้ครับ
อ๋อทำงานก่อนทำงานก่อน
แล้วก็ ใช่ครับเอาโทรศัพท์ออกไปให้ลูกค้าแล้วก็เพิ่งกลับมาเนี่ยครับ
โอ้โห ถึงว่าเมื่อกี้เข้ามาเงียบเชียว นี่ เขินเลยกู โดนดักฟังตั้งนาน
<laughs>
หนีเมียมาด้วยนะเนี่ยวันนี้
มาไหนครับ
มาบ้าน <laughs> หนีเมียกลับบ้าน มานั่งทำคลิปต่อ
เอ้าเหรอครับ
จริง
แล้ว
ปล่อยมันขายของกับลูกน้องไป
เอ้าแล้วถ้าหากว่าเขาเรียกล่ะครับ
เขาเรียกเราก็บอกว่าไม่อยู่ไม่ว่าง
อ๋อแต่ว่าปกติคือพี่เอกก็ไปส่งเมียแล้วก็มานั่งเล่นอยู่ในรถอยู่แล้ว
ครับก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเพราะเราไม่อยากอยู่ที่ร้านไง ถ้าอยู่ที่ร้านเสร็จเดี๋ยวพวกมาหาเดี๋ยว
อ๋อ
ไม่ใช่พวกหรอกพวกคนรู้จักที่เคยมากินข้าวเดี๋ยวมันมาคุยมานั่นมานี่มาต่อราคาอะไรเงี้ยมากินไม่จ่ายอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
พวกมากินเหล้าเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เขามากินเหล้าที่ร้านไง เพราะงั้นมันจะไม่ได้ปิดร้าน ร้านลาบร้านพวกนี้มัน
อ๋อครับ
ใช่ไหม
แฟนพี่เอกก็เห็นด้วยกันที่พี่เอกนี่ไม่ค่อยอยู่ร้าน
มันเป็นตั้งแต่ช่วงโควิดอะตอนโควิดเราก็ อะไรอะ เราไม่อยากเจอคนเยอะเราก็หลบอยู่ในที่รถเนี่ยหลังจากนั้นก็ยาวมาเลย
อ๋อ
เราไม่ชอบใส่แมสไง
แล้วห่างจากบ้านไหมครับร้านกับบ้านเนี่ยครับ
นี่12 โล10 กว่าโลไม่ไกล
10 กว่าโลอ๋อ12 โลนี่ก็ บ้านผมวิ่งไปแถว อืมโอเค
จบคลิปพอดี